2 จุด เมรี่อย่าดื้อตั้งใจเรียน ไม่มีคำตอบให้เลยครับผม
ตาอะไรน่ารัก
ตาพี่
ตาหนู
โอ้ขอที่รักตาหน่อยได้ไหม
ที่รักษา
โอ้ทักทายหมาม้าหน่อยได้ไหม
มาม้ามาม้าใครครับ
หมาม้า
อ๋อเรียกว่ามาม้าเราจะบอกว่าลูกแม่มาดูผู้ชายแล้วนะครับ 35คืออะไรครับ อ๋อสามท่า
เออ
เออ
เหนื่อยอะไรนะ
พญานาคน้อย
พญานาคทำยังไงนะ หลายคนงงนะครับว่าพญานาคน้อยคืออะไร
ให้ฟังหน่อย
อะไรนะครับ
กรีดให้ฟังหน่อย
กรีดให้ฟังหน่อย เตรียมตัวนะครับ